เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าข้ามคืน จนมีการท้าทายกันไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยกันเลยทีเดียวสำหรับคุณหมออั้มอิราวัตและทางด้านพระเอกหนุ่มอาร์ตพศุตม์ล่าสุดทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัย ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์พี่หนุ่มกรรชัยก็ได้มีการพูดถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวด้วยว่า เรื่องนี้มันเกิดจากการที่หมออั้มโพสต์ถึงพระเอกกล้ามโตคนหนึ่งเคยพึ่งบุญบารมีของผู้ใหญ่คนหนึ่งถึงเวลาผู้ใหญ่คนนี้กำลังล้ม มีการไปยืมเงินพระเอกกล้ามโตคนนี้ แต่พระเอกกล้ามโตเหมือนเนรคุณ คนก็ไปทายกันว่าใคร ซึ่งทางด้านของอาร์ตพศุตม์เขาเลยไปบอกว่าให้บอกมาเลยว่าเป็นผม เพราะเรื่องที่พูดมาเข้าใจได้ว่าเป็นผม เมื่อคืน หมออ้ำก็บอกขอโทษแล้วกัน ถ้าทำให้อาร์ตคิดว่าเป็นตัวอาร์ต ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่ผมลงคืออาร์ต แต่อาร์ตยังไม่จบ จะไม่ได้หมายถึงกูได้ยังไง วันนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ เดี๋ยวต้องตามดูว่าคู่นี้จะไปลงเอยกันตรงไหน เอาตรงๆ ผมก็รู้จักทั้งสองฝั่งนะ พี่รู้จักทั้งสองฝั่งเลย พร้อมกับหันไปบอกดร.หมวย ไม่รู้ยังไงกัน ทางด้านดร.หมวยก็บอกว่ารอฟังพี่หนุ่มเล่าอยู่ พี่หนุ่มก็บอกว่าไม่ต้องมารอแล้ว ตามดูในโซเชียลมีเต็มเลย และล่าสุดสดๆร้อนๆ ทางด้านของหนุ่มอาร์ตพศุตม์ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ภาพที่อยู่ในหัวตอนนี้ ห้ามขำนะทุกคน ผมฟ้องนะ ฮ่าฮ่าฮ่า และภาพดังกล่าวก็เป็นภาพของน้องหมา ใส่ชุดคุณหมอสวมแมสนั่นเอง ส่วนในด้านของหมออ้ำก็ยังคงไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะไปจบที่ตรงไหนนั่นเองค่ะ